สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคติธรรมนำทางชีวิต วันนี้ผมอยากจะพาทุกท่านไปร่วมเดินทาง ลึกเข้าไปในแก่นของธรรมะ ผ่านเรื่องราวที่ว่าด้วยการพึ่งพาตนเอง การค้นพบคำตอบในใจ การลุกขึ้นยืนด้วยแรงแห่งสติและปัญญา โดยมีตัวเอกอย่างชายหนุ่มผู้หนึ่งที่เริ่มต้นจากความสับสน อ่อนแอ และไม่มั่นคงในชีวิต ก่อนจะค่อยๆเติบโตและค้นพบพลังที่แท้จริงภายในตนเอง ผ่านเหตุการณ์มากมาย ทั้งการพบครูบาอาจารย์ การเผชิญวิกฤต การเข้าใจกรรมและการมองเห็นความจริงของชีวิต จนสามารถยืนหยัดได้ด้วยตนเองอย่างแท้จริง นี่คือเรื่องราวที่ผมอยากนำมาถ่ายทอดในวันนี้ ในรูปแบบการพูดคุยที่เป็นกันเอง เหมือนเรานั่งล้อมวงฟังธรรมด้วยกันใต้ร่มไม้ใหญ่ในวัดชนบทอันเงียบสงบ เรื่องราวนี้ไม่ได้ตั้งใจจะสอนให้จำ แต่ตั้งใจจะเชื้อเชิญให้รู้สึก ให้ย้อนมองชีวิตของตนเอง ให้เห็นบางอย่างที่อาจเคยมองข้าม และบางทีอาจช่วยให้เราก้าวข้ามความกลัว ความลังเล หรือความไม่มั่นใจบางอย่างที่เคยขวางอยู่ในใจได้ไม่มากก็น้อย วันนี้เราจะพูดคุยกันถึงความหมายลึกซึ้งของคำว่า ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน ไม่ใช่ในเชิงทฤษฎี แต่ในเชิงของการใช้จริงในชีวิตประจำวัน ที่เราทุกคนล้วนต้องผ่านการตัดสินใจ ล้มลุกคลุกคลาน และที่สำคัญที่สุดคือการเรียนรู้ บางครั้งเราอยากมีใครสักคนมาคอยชี้ทางให้ ช่วยให้เราตัดสินใจแทน แต่สุดท้ายแล้วทุกย่างก้าวบนเส้นทางชีวิต กลับเป็นสิ่งที่ต้องเดินด้วยเท้าของเราเอง ต้องตัดสินใจด้วยใจของเราเอง และต้องรับผลของการกระทำนั้นด้วยตนเองเช่นกัน เรื่องราวของชายหนุ่มในเรื่องนี้สะท้อนภาพของเราหลายคน เขาเริ่มต้นจากความว่างเปล่าในใจ เหมือนคนที่ถูกคลื่นชีวิตซัดไปมา ไม่รู้ทิศทาง ไม่รู้จะจับอะไรเป็นหลัก จนกระทั่งเขาเริ่มเดินเข้าป่า เดินเข้าใกล้ธรรมชาติ และในที่สุดได้พบเสียงลึกลับที่เหมือนจะมาจากทั้งภายนอกและภายใน เขาเริ่มตั้งคำถามกับชีวิต คำถามที่หลายคนเคยมีแต่ไม่เคยกล้าหาคำตอบ เขาเผชิญความกลัวภายในที่เก็บซ่อนมานาน เขาเห็นภาพสะท้อนของตัวเองในยามที่น้ำในสระไม่สงบ เห็นแผลที่ไม่เคยรักษา เห็นความจริงที่ไม่เคยยอมรับ และเมื่อเขาได้พบครูบาอาจารย์ผู้ชี้แนะ เขาไม่ได้รับคำตอบสำเร็จรูปจากใคร ตรงกันข้าม เขาถูกบอกให้เดินต่อเอง ถูกบอกให้ตัดสินใจเอง ถูกบอกให้เห็นเส้นทางและเลือกเส้นทางด้วยตัวเอง เพราะแม้ครูจะมีปัญญา แต่ไม่มีใครเดินแทนใครได้ ไม่มีใครทำให้ใจเราเปลี่ยนแปลงแทนเราได้ ไม่มีใครรักษาบาดแผลในใจเราได้นอกจากตัวเราเอง การชี้ทางของครูคือแสงสว่าง แต่การเดินบนทางคือหน้าที่ของผู้เดิน ในหลายเหตุการณ์เขาถูกทดสอบ ทั้งด้วยความทุกข์ ความสูญเสีย ความผิดหวังและความกลัว เขาเห็นความทุกข์ของชาวบ้าน เห็นผลของกรรมจากเรื่องราวของพ่อค้า เห็นโกลาหลในวิกฤต เห็นระบบเหตุปัจจัยที่เชื่อมโยงกันอย่างน่าประหลาดใจ และทุกเหตุการณ์ก็ค่อยๆหลอมรวมกันเป็นบทเรียน ที่ผลักดันให้เขาแข็งแรงขึ้น เหมือนเหล็กที่ผ่านการเผา การตีการหลอมซ้ำแล้วซ้ำเล่า จนแกร่งขึ้นและเปล่งประกายขึ้นกว่าเดิม จุดสำคัญคือชายหนุ่มเริ่มมองเห็นว่า ทุกปัญหาที่เคยคิดว่าคนอื่นเป็นต้นเหตุ แท้จริงแล้วมีรากหนึ่งอยู่ในใจของเขาเอง เขาเริ่มมองเห็นว่า ทุกสุขทุกทุกข์เกิดขึ้นที่ใจและดับที่ใจ เขาเห็นว่าไม่มีใครสามารถทำให้เขามีความสุขได้ ถ้าใจเขาไม่ยอมรับ และไม่มีใครทำให้เขาทุกข์ได้ ถ้าเขาไม่เปิดประตูให้ความทุกข์เข้ามา เขาค้นพบว่า ความสงบที่แท้จริงไม่ได้มาจากการหนีปัญหา แต่มาจากการหยุดหนีและหันมาเผชิญหน้ากับมันอย่างตรงไปตรงมา เมื่อเขาค่อยๆเติบโตขึ้น เขาเริ่มช่วยเหลือคนอื่นโดยไม่รู้ตัว ไม่ใช่เพราะอยากเป็นฮีโร่ แต่เพราะเขาเข้าใจความทุกข์ เขารู้ว่าความสับสนมันเป็นอย่างไร รู้ว่าความกลัวมันเป็นอย่างไร รู้ว่าการหลงผิดมันเป็นอย่างไร และเขาก็พร้อมจะยื่นมือให้คนอื่นอย่างที่ครูเคยยื่นมือให้กับเขา ไม่ใช่เพื่อชี้นำทั้งหมด แต่เพื่อให้กำลังใจ ให้แสงไฟเล็กๆ ที่ทำให้ผู้อื่นเห็นเส้นทางของตนเองชัดขึ้น และในตอนท้ายของเรื่อง ชายหนุ่มกลายเป็นผู้ที่ยืนอย่างสง่างามด้วยขาของตนเอง เขาไม่ใช่คนที่ไม่มีปัญหา แต่เขาเป็นคนที่กล้าเผชิญปัญหา เขาไม่ใช่คนที่ไม่เคยกลัว แต่เป็นคนที่รู้จักกลัวและยังยืนหยัดได้ เขาไม่ใช่คนที่สมบูรณ์แบบ แต่เป็นคนที่เข้าใจว่าชีวิตคือการเรียนรู้ทุกวัน เขาคือภาพสะท้อนของคำสอนที่ว่า ตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนอย่างแท้จริง ทีนี้เรามาเข้าสู่บทพูดแบบพอดแคสต์กันจริงๆ ลองนึกภาพว่าคุณกำลังนั่งฟังเสียงนี้อย่างสงบ บางทีอาจอยู่ในห้องเงียบๆ หรืออาจอยู่ในรถขณะเดินทาง หรืออาจจะกำลังนั่งพักผ่อนหลังวันทำงานหนัก ลมหายใจค่อยๆช้าลง ใจค่อยๆผ่อนคลาย และเรากำลังจะออกเดินทางไปด้วยกัน ในเส้นทางของธรรมะที่อ่อนโยนและลึกซึ้ง เริ่มกันครับ ถ้าเรามองย้อนกลับไปในชีวิต หลายครั้งเรามักเผลอขอให้ใครสักคนมาช่วยแก้ปัญหาแทนเรา เราหวังให้ใครบางคนชี้คำตอบให้ เราหวังให้คนอื่นทำให้เรากล้าตัดสินใจแทนเรา ทั้งที่ความจริงแล้วคำตอบทั้งหมดมันอยู่ในใจของเราเสมอ แต่เรามักไม่ค่อยกล้ามองเข้าไป เพราะในใจของเรามีทั้งความมืด ความเจ็บ ความกลัว และความไม่มั่นคงมัดในชีวิตที่เราพยายามหลีกเลี่ยงมาโดยตลอด เรื่องธรรมะนี้จึงบอกเราว่า การพึ่งพาตนเองไม่ใช่การโดดเดี่ยว ไม่ใช่การตัดขาดผู้คน หรือการแข็งกร้าวจนไม่ยอมรับใคร แต่เป็นการรู้จักใจตัวเองอย่างซื่อตรง จนสามารถยืนหยัดบนพื้นดินแห่งปัญญา เมื่อเรารู้จักใจตัวเอง เราจะรู้ว่าควรเดินทางไหน รู้ว่าควรทำอย่างไรต่อ รู้ว่าปัญหาที่อยู่ข้างหน้าใหญ่จริงไหม หรือใจเราทำให้มันใหญ่เอง และเราจะรู้ว่าความสุขจริงๆนั้นไม่ได้มาจากสิ่งนอกตัว แต่มาจากความสงบที่เกิดขึ้นในใจของเราเอง ธรรมะจึงไม่ได้เป็นเรื่องไกลตัว ไม่ได้อยู่เฉพาะในตำรา ไม่ได้อยู่เฉพาะในวัด แต่ธรรมะอยู่ในทุกลมหายใจ ทุกการกระทำ ทุกความคิดและทุกความรู้สึกของเรา เพราะธรรมะคือความจริงของชีวิต ถ้าเรามองเห็นความจริง เราก็จะพบธรรมะในทุกที่ และเมื่อชายหนุ่มในเรื่องนี้มองเห็นธรรมะ เขาก็เปลี่ยนไปโดยไม่จำเป็นต้องออกแรงมาก เพียงแค่ยอมรับกลัว ยอมรับทุกข์ ยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริง แล้วค่อยๆปล่อยวางสิ่งที่เกินความจำเป็นออกไป ชีวิตเขาจึงค่อยๆเบาลง ชัดขึ้น และเดินไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงขึ้นมาก นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะฝากให้ทุกท่านได้พิจารณาในวันนี้ บางครั้งเราอาจกำลังเดินผ่านช่วงชีวิตที่ยากลำบาก อาจกำลังรู้สึกหลงทาง อาจกำลังรู้สึกไม่มีใครเข้าใจ แต่ในความเงียบลึกของใจเราเองมีคำตอบซ่อนอยู่เสมอ ขอเพียงเรากล้าที่จะหยุดและฟังมันสักครู่ เราอาจค้นพบความจริงบางอย่างที่ทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นกว่าที่คิดมาก ถ้าท่านชอบแนวคิดแบบนี้ อยากติดตามเรื่องราวธรรมะแบบไทยๆ ที่เล่าแบบเข้าใจง่ายและนำไปใช้ได้จริง ผมขอฝากช่องคติธรรมนำทางชีวิตไปด้วยนะครับ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดทุกเรื่องราวดีๆ ที่เราจะเล่าให้ฟังในแต่ละสัปดาห์ และถ้าอยากฟังเรื่องเล่าฉบับเต็มของชายหนุ่มในเรื่องนี้ สามารถกดที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปได้เลยครับ ขอบคุณที่รับฟัง ขอให้ธรรมะนำทางให้ใจทุกท่านสงบและสว่างครับ